สวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ด ปลาเผากันนะครับผม ปลาตัวใหญ่มากครับผม ปลาเฮาก็เริ่มสุกแล้วนะครับผม ปลาตัวใหญ่ครับ น้ำจิ้มแซ่บๆเนาะ นะครับเราก็มากินเมี่ยงปลาเผากันนะครับผม นี่ครับผม ปลาค้อใหญ่ นี่ นี่พักเข้านะครับผม ไอ้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มไข่นะครับผม จิ้มไข่ต้มเอามากินกันไปเลยนะครับผม นะครับมากินน้ำเดียว น้ำจิ้มไข่ครับผม นี่ครับผม ตอนเน้นๆเน้นๆ ตอนใหญ่ๆเน้นๆครับผม น้ำจิ้มครับผม น้ำจิ้มไข่ แซ่บคักครับผม ผัก น้ำจิ้ม จับ ผัก นี่ครับผมชิ้นใหญ่ๆเลยครับ ใส่ข้าวปุ้น ขอบคุณครับผม มาเด้อครับกินปลาเผา ปลาค้อใหญ่สองโลกว่า แซ่บครับ สุดยอด ก็สิฝากเพลง ซิงเกิลใหม่นะครับผมเพลง บ้านเฮาเองภูตะคามนะครับผม น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับผม เบิดพอดีแซ่บหลายครับ เบิดพอดีแซ่บหลาย ผมก็สิร้อง ท่อนฮุกให้ฟังนะครับผม เพลง บ้านฉันเองวงเล็บภูตะคามนะครับผม กราบหลวงปู่ปานอยู่ภูจอกอ มองเห็นถึงผาดงกอ นั่นนอคือหอดูดาว น้ำใส สะอาด อ่างห้วยหาดเห็นแล้วอยากไป ไปชมผู้สาวผู้ไทย คนไข้เจ้าไป สิเลอประมาณนี้แหละครับผม เพลงซิงเกิลใหม่นะครับผม ตอนนี้ฝากคลิป ฝากเบิ่งเพจมันปลาภูผาเหล็กนะครับลูกหลานบ้านเฮาเด้อ ช่วยกัน ฝากดูแลฝากติดตามมันเด้อครับผมกดแชร์กดไลค์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ